ายบ่โอบ่อยู่คำทางแม่น้ำอายมาสองมือไหลประเพณีเหือไฟ ส่องใสคือแก้ว มันจบแล้วแล้วความหวังตั้งใจเห็นเรือไฟลองน้ำด้วยความจำลองคอ แก่นจอก็แทนออุ่นทางตัวอายเป็นคนตามัวหูเมื่อตัวบ่ทันเจ้า เอาหัวใจลอยส่งให้มันไหลลงสู่ลำธารา เมื่อมองบนเขา
แล้วหันไปดูเรือไฟแล้วบรรยายสิคะเรือไฟอะไรเอ่ยเอามามาบรรยายให้ฟังหน่อย
นี่คือเรือไฟค่ะ
อ่ะเรือไฟอะไร
หนูก็หนูอ่านไม่ออกอ่ะ
อ่ะเหรอหนูเดินเถิบเข้ามาตรงนี้
เรือไฟอำเภอวังยางลูก
เรือเรือไฟของอำเภออะไรคะ
อำเภอวังยางค่ะ
เอาบรรยายต่อ
อำ อำเภอวังยางค่ะ
ใช่เหรอคะอ่ะมีอะไรมั่งดูแล้วก็อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
มีหนึ่งองค์มีพระก็มีวัดค่ะ แล้วก็มีพญานาคเขาทำพุสำรอง น้องที่อยู่ตรงเรือไฟค่ะมีก้อนเมฆด้วย
ว้าวมีผู้อีกแล้ว
ผู้ค่ะผู้ หมดแล้วนะคะดูท่าทาง
ไหนอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว เอาว่าพ่นไฟนั่นน่ะ ว้าว
โอ้เนี่ย มาใกล้เรายิ่งพ่นใหญ่เลย
นี่ค่ะ มีผู้ค่ะแต่ว่า
ว้า
โอ้จุดพลุด้วยจุดพลุด้วย
ว
ทั้งพ่นไฟทั้งจุดพลุ
โอ้
สวย
โอ้ยหยุดพ่นไฟแล้วอ่ะ
อันนี้อำเภออะไรคะ โดนมันหลบพุ เออนี่เขาดึงเข้ามาใกล้หน่อย อ๋อเป่าช้าๆแล้วลูกมันจะใหญ่ใช่ไหม วู้
ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนคิดว่าใหญ่แค่ไหนกันคะลองเทียบขนาดดูนะคะ
ว้าววันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะได้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงน้ำนะออกมาจากน้ำแล้วน่ะ อ้าวอ้าวสวยจัง อ้าวอ้าวซูมตัวนั้นก่อน โอ้ ว้าว
ก้อนเมฆสามก้อนนะคะ
จำได้
มีดวงจันทร์มีจ้าแล้วก็มีวัดนะคะมีเด็ก มีคิงนะคะ มีพญานาคนะคะ มีต้นไม้ มีนก มีพลุนะคะแล้วพลุเนี่ยเขาสร้างมาจากตรงเรือไฟนะคะ แต่พลุจริงๆก็ว้าวนี่เลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ
พรีเซนเตอร์เดินมาตรงเรือสิลูก
แบบนี้ด้วยค่ะ
เดินมาตรงเรือเนี่ย
ตรงนี้เหรอแม่ อยากให้มันเป็น
เอาหมดพอดี
นี่อำเภออะไรอ่ะ
อันนี้อำเภออะไรคะอำเภออะไรนะไอเดียบอกเมื่อกี้
แม่อำเภออะไรนะ
วางยางค่ะ
แม่อำเภออะไรนะ
วางยาง
วังยา
วังยางเหรอ ไม่เดียบอกว่าโบอาไม่สวยโบอาออกจะสวย
ยังไงมันมีชื่ออยู่ที่เรือ
สวยแต่ว่ามันใหญ่ไปหนูคิดว่า
มันใหญ่ไปเหรอ ไม่เห็นใหญ่เลย